ดีครับผม เดี๋ยววันนี้พาพี่น้องครับไต่จิ้งหรีดเนาะครับ นี่ครับผมเห็นไหมครับ ครับไฟเนาะ จับจิ้งหรีดครับผมมันเอาเนาะ อากาศมันเอาจิ้งหรีดมันออกครับ ครับผม อู้ครับหลายอยู่ครับผม มาไต่กันเนาะครับ ตัวหนึ่งครับ เห็นไหมครับผม เห็นนะพี่น้อง ครับ จิ้งหรีดเนาะครับ ตัวหนึ่งครับพี่น้อง ครับจับยี่หยาเลยครับ ครับ ธรรมชาติเลยครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาชมบรรยากาศไปรับกันครับ อีกตัวหนึ่งครับผม ครับ หลายอยู่ครับผมมันเอาเนาะอากาศมันเอาแล้วกิริดมันที่ขึ้นมาเนาะครับ กิริดที่ขึ้นจากเฟื่องมาเนาะครับ เสียงของอยู่กับหลายครับพี่น้อง ครับผม สรุปผมงานเนาะครับผม เป็นหลายอยู่ครับ นี่เนาะครับ หลายอยู่ครับพี่น้อง